ลุงบิด
เดี๋ยวอย่างนึงเดี๋ยวมาขาม
เอากอดข้อกอดข้อพ่อไปกอดข้อพ่อไป
ตีเลย ตีขึ้นเอาตีขึ้นเลย
กอดเออกอดกอดกอดไว้ เอาย่าน
เออเออเออ
ไม่ได้บักขามหวานมากินบ่
ผีเฮ็ดจังไดกอดกอดข้อพ่อเฮ็ดจังไดสัญญาณผีเออกอดแน่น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 
โอ้มันนั่นเห็นไหม ที่แม่มันนุ่มดีแต่โอ้มาอันนั่นนี่
ย่านผี ย่านผีใส่ผี ใส่ผี หืม
บ้านเขาไม่
หืม
คืนดีให้มั้ย
ใส่ผีผีอยู่สิกลัวไหมลูก
ไม่น้อยกินเมื่อวานเมื่อไหร่หรอก
กลัว
กลัวกลัวกอดกอด
ไป เรียน
หืม
จวง
จวง
ขอขอขอ
คอยจะ
ขอ ขอ
มันกินเก่งใช่ปะ
ท้องเสียได้ลูกกิน
เจ็ด
จ้า
มะขามหวาน
เขาว่าในไทยน่ะเนี่ย กินไหนกินหมดแล้วนี่
มัน ทาหย่ำไหม มีสวยหน่อย
เจ็ด
เอา
เผ็ด
จม
จังไหนจมเออสมเด้อลูก
จมจม หวาน
แบน บาน
หวาน
พ่อกินไหมถามพ่อก่อนพ่อกิน
ชม
จม
ไหม
ชม
พ่อกินไหม
ไหม
อืม
กินเลยหนูกินเลย อืมกินยังเป็นเป็นตาแสบเนาะพลอย คำพลอย
ไม่
คำพลอย
อืม <laughs> คอย
คำพลอย
บอกก่อนหัว
แคมแมม
แน่น
แคมแมม ผู้ใดซื้อแคมแมม หนู หนูนี่แหละชื่อแคมแมม
หนูชื่อ
หนูชื่อแคมแมม
แน่น
หนูชื่อ
แน่น
หนูชื่อ
อืม
เออ
เออแคม
แน่นแน่น
เออแคมมีคนถามว่าหนูชื่ออะไรคะหน่อยหนูให้อีหลาตอบว่าแคมแมมเด้อลูกเด้อ
แน่น แน่น
เพราะว่าหนูชื่อว่าแคมแมม
ได้อีก
หนูชื่อ
แม่
แคมแมม
แน่น
ปุริสาย
บุรีสาย
สาย
เออบุรีสาย
ปุริสาย
นี่เน่าหรือแตง
เนื้อผู้ให้หลวง
กินคอยกิน
เพราะอย่างมันผู้ให้ครับ
ได้ไรเราไปเขาน้ำไม่ดี
ดังกับหมีหมี
เอา
ดังกับแม่แม่
อืมมันกิน กาแฟไป
หอมบ่ยิ้มบ่เต็ม
กินช็อก
หอมบ่ยิ้มบ่เต็ม
ว่ามันกินยาสองเม็ดได้
เอาไม่ใช่เต็มสั่นลูกเอาเอาเช็ดเช็ดปากแล้ว
สองเม็ดนั่นไม่เป็น
เอาเช็ดเช็ดมือมันสกปรกอ่า
ยาไทย เขาไม่ได้กิน
กระดาษเรามีอยู่เราเช็ดเลย
งูเหลี่ยมเนี่ย
ก็อาบน้ำห้อนบ่ ก็อาบน้ำเย็น
เอาเย็นนิดนึงไหม เย็นนี่ ว่าไปเป็นคน
กอดกอดกอด
หนาว ไปแตกไปเสียเลย
กอด
ยังไงนี่ล่ะ
เงา
ตบหลังเขาบอกมันนี่ยังหัว
เดาไม่ถึงเสียง
บาดหน่วยกล้วยไหมดินมันงาม
อืม
กล้วยเห็นไหมกล้วยเห็นไหม กล้วยลูกโตโต
กระจก
กล้วย
กล้วยดิบลูก กล้วยดิบต้น
แต่ก็ไม่หยิบ
อืมกล้วยดิบ
กล้วยดิบ
ไม่ได้เลย
หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร
น้อยชื่อ
แคมแมม
แม่
หนูหนูชื่ออะไร
แม่
เออ
ตัวมันย่ำมันมันเนี่ย
อุ้ย ปลูกวันหนึ่ง นาแม่ นาไปเลย
ป้าน้องเป็นจะตื่นหลานก็เลยนอนอยู่
อีหลาบ่ง่วงบ่น้องเพชรนอน
คุณ
ตะโดนเหรอ
ตะคุณ
พี่น้องเพชรนอนน่ะอีหลาบ่ทันง่วงเลยบัดนี้นอนคนละเวลาติบัดนี้ มื้อแลงพ่อสิพาไปกินข้าว สิได้ไปน้ำหมู่บ่เนี่ย
คนนี้สิเรียนคนนั้นสิรับคือเก่าเลยมันอยากกิน เอ๊ะไม่ได้กินแล้วมันแจ๊ก
เปลี่ยนกัน
ไปแล้ว